ดวงชะตากรุงเทพมหานครพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุม ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีมีน และดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเคลื่อนตัวของดาวเคราะห์จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางโหราศาสตร์ครั้งใหญ่ ต่อไปนี้คือคำพยากรณ์ทั่วไปสำหรับกรุงเทพประเทศไทย โดยอิงตามการเคลื่อนตัวของดาวเคราะห์เหล่านี้ การเปลี่ยนแปลงสำคัญของดาวเคราะห์ในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า หนึ่ง ราหูเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งอาจนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในด้านเทคโนโลยี โครงสร้างทางสังคมและการสื่อสารระดับโลกสำหรับประเทศไทยอาจมีความก้าวหน้าในอุตสาหกรรมดิจิทัลและความร่วมมือระหว่างประเทศ สอง ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งและการปรับโครงสร้างใหม่ในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณความคิดสร้างสรรค์และความจริงที่ซ่อนเร้นเศรษฐกิจอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนระยะยาว สาม ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนการขยายตัวของสื่อการศึกษาและการค้าระหว่างประเทศกรุงเทพอาจประสบกับการเติบโตในภาคการท่องเที่ยวธุรกิจและการศึกษา ผลกระทบต่อกรุงเทพมหานครประเทศไทย เรื่องแรกเศรษฐกิจและธุรกิจ เมื่อดาวพฤหัสอยู่ในราศีเมถุนภาคการค้าและการท่องเที่ยวของไทยอาจขยายตัวอาจมีการลงทุนจากต่างประเทศและความร่วมมือด้านการศึกษาเพิ่มมากขึ้น เรื่องที่สองสังคมและการเมือง ราหูในราศีกุมอาจนำความเคลื่อนไหวทางการเมืองการเคลื่อนไหวหรือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมาอย่างไม่คาดคิดผู้คนอาจแสวงหาการปฏิรูปหรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ เรื่องที่สามสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมดาวเสาร์ในราศีมีนอาจบ่งบอกถึงความสำคัญของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับน้ำซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อรูปแบบสภาพอากาศหรือปัญหาด้านภูมิอากาศในประเทศไทย สาธารณสุข จากการเปลี่ยนแปลงของโลกเหล่านี้นโยบายด้านสุขภาพและการรณรงค์สร้างความตระหนักอาจเพิ่มขึ้น โดยเน้นที่สุขภาพจิตและนวัตกรรมในสาขาการแพทย์ การพยากรณ์ครั้งนี้ใช้ระบบ เอ ไอ ChatGPT โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม